สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ ID ใหม่ EP ที่ 28 นะครับ วันนี้อัดคลิปแต่เช้าเลย 7:30 ก่อนไปทำงานนะครับ พอดีมีกิจอันนี้มาที่เรารอคอยกันอยู่ <coughs> กิจเดินแล้วรับ ก็คือไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงอ่างเปานี้ นี่ไอเมส2อันนี้ เพื่อที่จะเอาไปปลดเทคนิคลับนะครับ2อันนี้ ก็อย่างที่ใครที่เคยติดตามมาตลอดนะ คือผมจะปลดเทคนิคลับ อันนี้นะครับกดตรง skill นี้นะ แล้วก็มีเทคนิคลับตรงนี้ นี่นะก็คือเงื่อนไขมันต้องเป็น master แล้วก็ใช้ไอเม็ด2เม็ดนี้นะครับ ในกิจนี้มันจะมีมาให้ครบเลย และอันนี้ก็คือโชคดีอีกอย่างหนึ่ง มันมากับกิจดิสเห็นไหมนี่ โชคดีที่เราเตรียมเพชรไว้นะครับ ยังไม่ใช้ไปไหน เพราะหลักๆเลยมันจะใช้ประมาณ 11,000 ถึง 15,000 นะครับ เราจะได้มันยังไง ตรงนี้ก็คือว่ามันจะต้องเดินให้ครบรอบนะครับ ครบรอบยังไง ก็คือเดินอย่างเงี้ย ครบหนึ่งรอบอย่างนี้ให้ดวงดีด้วยเว้ยเนี่ยครบหนึ่งรอบแล้วมันก็จะได้รางวัลอย่างนี้ อันนี้หนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบ ก็คือต้องใช้ประมาณ6รอบนะครับ ก็เพชรประมาณ 15,000 ประมาณนี้แล้วแต่ดวงการทอยลูกเต๋าเนาะนี่เราก็ทอยไปเลยเนาะ จะบอกกันเลยว่าไอเทมที่ได้อันนี้ส่วนใหญ่เป็นขยะนะครับ รอบหนึ่งก็ประมาณสัก 2,000 กว่า 3,000 ประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่ดวงการทอย เพชร 14,000 น่าจะพออยู่แหละคิดว่า เพราะเคยใช้นี่หนึ่งรอบได้แล้วฮะนี่ครับรางวัลรอบได้แล้วหนึ่งอัน ตอนนั้นมันก็จะมีบอกว่าเราได้กี่รอบแล้วเนาะเพชร 14,000 หมดไปแล้ว 3,000 หมดไปแล้ว 4,000 รอบที่สองนะไอเทมที่ได้จากไอตารางนี้มันคือขยะล้วนๆแหละ หมดไปแล้วกี่พันเนี่ย 6,000 แล้วเหรอ รอบที่สามรอบหมดไป 6,000 อีก 6,000 ก็น่าจะพอ ก็อย่างที่บอกครับมันแล้วแต่ดวงว่ามันจะออกเลขอะไรตรงนี้ ถ้าเดินทีละก็จิตทีละจิตมันก็อาจจะเลย 15,000 ได้นะครับ อันนี้คือดวงดีตกไอเครื่องหมายคำถามบ่อยหน่อย รอบที่4ไปแล้ว เนี่ยถ้าได้1อย่างเงี้ยมันก็จะซวยหน่อย เนี่ยจะได้ไอเม็ดขาวแล้วมันได้ครบพอดีเป๊ะๆเลยนะ อยู่ที่ว่าเราเก็บรอบได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ เหลืออีกรอบเดียว 3,000 พอไหม เลยไปหน่อยนะ เหลืออีก 2,000 พอ เกือบไม่พอเหมือนกันนะ <laughs> นี่ครบแล้วเบสเซตใช้เพชรไปเท่าไหร่ไปดูกันอันนี้รับ บัตรลังนักล่ามาสเตอร์ได้อีกนะครับ ใช้เพชรไป 13,000 นะครับ 13,000 เลยนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับการใช้เพชร ผมเคยน้อยสุดแต่ประมาณ 11,000 มันจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 ถึง 15,000 นะครับ เอาละทีนี้เราก็ไปปลดล็อกเทคนิคลับกัน ก็ไอดีนี้ตั้งใจจะเล่นเดโอเนาะมันก็ต้องทำเดโอใช่ไหมนี่ได้เทคนิคลับมาแล้ว พลังเพิ่มจวดๆเลย เห็นไหม เสร็จแล้วทีนี้มันจะมีอัปเกรดได้อีกนะครับ ใช้ไอเทมตรงนี้ ไอเทมตรงนี้มันจะหาจากโหมดอันนี้ ไอสนามโปเกมอน นะครับ โหมดมันจะเปิดแค่วันจันทร์อังคาร แต่โหมดมันจะเปิดตอนเวล100นะครับ นี่โหมดนี้มันจะเปิดแค่วันจันทร์กับวันอังคารเท่านั้นนะครับ เราต้องมาหาอันนี้ก็คือต้องรอให้ร้อยแล้วถึงจะอัพเทคนิคลับได้นะครับ แต่ทีนี้มันจะปลดล็อกคุณสมบัติที่3ได้นี่ไง เห็นไหม เดี๋ยวพลังพุ่งจวดมาอีกนะ เราก็ปลดล็อกคุณสมบัติที่4คุณสมบัติที่4เนี่ยมันจะต้อง ให้ตรงนี้เป็น skill ม่วงทั้งหมดก่อนนะครับ มันถึงจะปลดล็อกคุณที่4ได้ นี่เราไปทำคุณสมบัติที่3ก่อน ใช้ลดเลือดเพิ่ม damage ดีไหม อันนี้เพิ่มเกราะให้ทั้งทีม เพิ่มความเสียหายชนะธาตุ ขโมย buff ของศัตรู ใช้อันนี้ดีกว่านะลดเลือดดีกว่านะ สับขาเรากันไปก่อน เผื่อฟุกได้สีม่วงใช้ตัวฟ้าไปก่อน ก็เดี๋ยวต้องหาซื้อตัวคุณสมบัติที่2เนาะ พลังพุ่งจวดเลย อันนี้คืออะไร เพิ่มป้องกันไม่เอา มาแล้วลดเลือดเพิ่ม damage เนี่ยไอ้แบบมันยังไม่ปลดต้องทำคุณสมบัติที่2อันเนี้ยให้เป็นสีม่วงก่อนนะครับ เนี่ยนะ ประเภทผมก็ไม่มี ตัวก็ไม่มีงั้นต้องเอาไว้ก่อนแหละ ก็พลังเพิ่มมาจวดๆเลยนะ8.5 ล้านแล้วเห็นไหม เกือบเท่ายูโนเลยอ่ะ ขนาดสายฟ้ายังไม่ค่อยได้อัดเนี่ย ก็อย่างที่เราติดตามทีที่แล้วก็คือว่าผมจะถ่ายสายฟ้านะครับ เอาของยูโนอ่ะ เอามาใส่ให้เดโอนะครับจะถอด ไอ้นี่ทิ้งแล้วยูโน จะดันมาเป็นทีม2ทีม3แล้วนะครับ ก็สำหรับไบแม็กอย่างที่บอกในหลายๆคลิปหลายๆ ID นะพยายามอัดตัวเดียวนะครับอัดตัวเดียวไว้ แล้วเราจะได้ถ่ายให้ มาเป็นตัวหลักได้นะครับ อันนี้เรายังติดไอ้นี่อยู่ใช่ไหม ไอ รีวิวฟอร์มป้องกันกับฟอร์ม speed ใช่ไหม แต่อาวุธมาผมทำให้หมดแล้วแหละ เสียดายเนาะ ไม่งั้นได้เปิดคุณสมบัติที่4กันเนาะ เพชรไม่มีซะแล้วไปดูในบุ๊กดีกว่าคุณสมบัติที่4มีอะไรมั่ง มาที่4เพิ่มโอกาสติดคี เพิ่ม damage skill อันนี้ลด damage อ๋อ คือลด damage ตัวเอง 10% เพื่อทำให้ถึกขึ้น 20% นะครับอันนี้ เริ่มแต่ละ turn มี โอกาสเพิ่ม 6% speed อันนี้ล่ะ อันนี้ต้านธาตุผี อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า นี่เนาะ ดีกว่าเยอะเลยแหละ มีต้านธาตุผี 35% แล้วก็เพิ่ม 30% damage skill ให้ตัวเองโหอันนี้ดีกว่าเยอะเลย ต้องใช้อันนี้นะโปรฝัน แล้วก็เทคนิคลับ เมื่อยังไม่ปลด skill Z เพิ่ม 12% APC ให้ตัวเอง ปล่อย skill Z แล้วเพิ่ม 12% damage ซ้อนทับได้ 3 ครั้ง ก็เพิ่มได้ 36% เนาะ เมื่อเริ่มการโจมตีจะเพิ่ม 3% เฮ้ย เฮ้ย เมื่อเริ่มการโจมตีทุกๆโปเกมอน master จะเพิ่ม 3% SPC และ speed เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย ทุกๆโปเกมอน master เดี๋ยวต้องลองอันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ อะไรต้องลอง ปล่อย skill Z แล้วเพิ่ม 10% speed ให้ตนเอง มีผล2 turn ถ้ามันเพิ่มเรื่อยๆนี่อย่างโหดเลยนะ บอกเลยนะ นี่นะ ถ้าเพิ่มเรื่อยๆนี่อย่างโหดเลยนะ อันนี้ from damage ใช่ปะ from speed from speed ก็เหมือนกันเนาะ โอ้ถ้าเพิ่มเรื่อยๆนี่อย่างโหดเลยนะ ถ้าเพิ่มเรื่อยๆเรื่อง from speed น่าจะเฟี้ยวอ่ะ โอ้ฟันเหมือนกันหมด โอเค เฮ้ยถ้าเพิ่มเรื่อยๆนี่น่าสนใจเลยนะเนี่ย เนี่ยนะน่าสนใจเลยนะเนี่ย ผมเพิ่งจะดูนะเนี่ย อันนี้ถ้าตีสำเร็จ ถ้าฆ่าสำเร็จโจมตีได้อีกครั้งฟื้นฟูความโกรธ 100% ตีเบิ้ลรัวๆเลยเนาะอันนี้ฟื้นฟูความโกรธ ก็คือ ulti ได้ไม่รู้จบถ้า ulti แล้วเขาตายเลยนะ ulti ได้เรื่อยๆเลยแล้วก็ตีได้เลยก็คือปิด job ได้เลยอ่ะอันนี้นะ damage 250แต่นี้เป็น skill Z อ๋อนี่เป็น skill Z ถ้า skill Z เนี่ยมันจะโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฟื้นฟูความโกรธ 100% แต่ถ้าเป็น skill ธรรมดา จะโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งถ้าตีได้ มีผลชนะธาตุคูณ2แน่นอนสำหรับทุกธาตุยะ อันนี้เป็น skill buff นะ คูณ2แน่นอนยะ เออว่ะ ตีคูณ2ชนะธาตุว่างั้นเพิ่มผลชนะธาตุก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะ ไอ้ skill buff อันนี้ ulti ได้ป่ะ นี่ ulti บิน นะ skill สวยแล้ววะ ก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ ก็เดี๋ยวไว้ผมหาเพชรเพื่อจะปลดล็อกคุณสมบัติที่4กันเนาะอันนี้เอาแค่คุณสมบัติที่3ก่อนเนาะปลดเทคนิคลับไปก่อน เทคนิคลับปลดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ นี่นะ ก็เดี๋ยวรออัพอีกทีหนึ่ง ไอเทมนี้มันหาได้หายากหน่อย เพราะโหมดมันจะเปิดแค่วันจันทร์กับวันอังคาร แต่ม่อนในโหมดมันเล่นไม่ยากครับ เล่นง่ายเล่นง่ายม่อนในโหมดอ่ะ มันจะยากก็แค่ตรงที่ เราจะทำยังไงให้มันไปผ่านไปได้นั่นแหละ อันนี้เราถ่ายไปแล้วนี่หว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเราถ่ายบี้อีกตัวหนึ่ง ถ่ายอีกเยอะเลยแหละ ไอ้หินถ่ายทอดมันยังไม่มีไง เวลาเหลืออีก10 นาที ทำอะไรดี อ่ะพลังก็แก้ไปดีกว่าเนาะ เท่าไหร่นะ8.6 ล้านแล้วเหรอ อีอะ8.6 ล้านแล้ว8.6 ล้าน 8.6 ล้าน อันนี้สวยเลย สีชมพูเราไม่ค่อยมีเนาะ เอาแค่นี้พอก่อนรอล้างอีกทีตอนสีส้ม มาดวงดีแท้ เท่าไหร่แล้ว8.6 ล้านอยู่ ขาดเยอะขาดเยอะ อะไรนะ อันนี้ยังไม่ถึงคิวรอก่อนใจเย็นๆ อันสุดท้าย มันต้องใช้อันนี้เนาะ งั้นเอาไว้ก่อน แซงแล้วแซงยูโนแล้ว แต่แม็กยังไม่ได้ยัดเท่ายูโนนะ <laughs> ก็อย่างที่บอก เคยบอก น่าจะหลายรอบแล้วแหละว่า ไบแม็กไม่ใช่ทุกสิ่งครับ ถามว่าสำคัญไหมมันสำคัญแหละแต่มันไม่ใช่ทุกสิ่งครับ นี่นะถ้าเปลี่ยนแท่นอีกก็ เดี๋ยวคงต้องปลดแท่นนาทีแหละ แท่นลูเกียกับแท่นลูคาริโอเดี๋ยวต้องไปปลดทันทีแล้ว แท่นก็ยังเป็นของยูโนอยู่นะ หาย่อยก่อนหาย่อยก่อน ติดก่อนดีกว่า ก็ดิดเดี๋ยวไว้ใส่12ช่องอีกทีนะครับตอนที่ ไอเทม ด่านเรลิกครบแล้วเนาะ อันนี้ไปลองอันนี้ดู83นี่นะทีมผมจับไว้แบบนี้นะ ก็หลักๆก็ยังเป็นยูโนอยู่เพราะยังไม่ได้ถ่ายไบแม็กมานะครับกับไอ้ดิส ก็เดี๋ยวต้องโยกประดับมาด้วยแหละ เพราะตอนนี้ไอ เดโอมาใส่เซตถึกอยู่ครับ จะต้องเปลี่ยนให้มาใส่เซต แดงตอนนี้เวล93กว่าแล้วเกือบจะ94ฮะก็พยายามปั่นเวลอยู่ครับ นี่บาปแล้ว งานหลบ พอเข้าทีมมันก็จะ สวยๆหน่อยแต่นี่พลังมันห่างเยอะเนาะ นี่พอๆเลย เวล93เท่ากันเลย5 ล้านกับ6 ล้านพอๆกัน อันนี้ก็ยังไม่ได้เติมนะครับ V0 เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือทำมาเรื่อยๆ <laughs> ก็เดือนนี้คงจะปล่อย เรื่อง สมุดจากพาร์ทนะครับ พอต้องมาปลดเทคนิคลับมาเก็บเพชรไว้ ทีนี้ก็จะเหลือเทคนิคลับโฮโออีกตัวหนึ่ง แต่โฮโอก็ยังรีพาสสี่ไม่ติดเลยนะ แล้วผมถอดใจแล้วแหละดีไม่ดีอาจจะถอดโฮโอทิ้ง <laughs> เอาไว้ก่อนคิด อีกทีหนึ่ง เนี่ยเซตเทคมันต้องเอามาใส่ไอเนี่ยนะ เกือบตายครับ ตีบินสูงไม่โดนนะเสียดายครับ ปุ้งเข้าไปไงเราขนาดใบแม็กไม่ได้อัดนะเป็นไงเรา ก็ถ้าได้ประดับดีๆถ้าได้อัดไปแม็กก็คงจะดีกว่านี้ครับคิดว่านะ ก็ คงเห็นแล้วเนาะว่า มันปลดเทคนิคลับได้ไม่ต้องไปรอ ไอ้ เวลร้อย สามารถปลดได้นะครับจากกิจนี้กิจเดินและรับนะครับ ซึ่งถ้าเราไปรอเวลร้อยมันต้องไปลุ้นดอกอีกนะว่าจะครบเมื่อไหร่นะครับ จะปลดจริงๆก็คือว่ามันจะไป ร้อยกว่าเลยแหละ ร้อยกว่าเลย กว่ามันจะได้ปลดเพราะเราต้องค่อยสะสมไปอีกใช่ป่ะแต่ถ้าเล่นอันเนี้ยมันจะได้ครบเลย จะเสียเพชรก็อย่างที่เห็นประมาณ 13,000 นะครับประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม